อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ เรามาดูกันต่อที่ตัวหมอนะครับ วันนี้ตัวหมอผมเนี่ยอัพเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามา แล้วตอนนี้ผมไปหาซื้อ เซตหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าเซตหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าชุดอาวุธแต่อันนี้มันมันเป็นของอาธรรมนะหาซื้อของอาธรรมมาได้ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนฝ่ายกันนะครับ อ่าเสร็จทีเนี้ยพอได้เซต ได้เซตได้ของได้ชุดอะไรมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย เลเวลสี่ร้อยสี่สิบเก้าเนี่ย ผมก็เลยมองว่าเรามาใช้ อ่าไอเทมอัพเวลกันดีกว่านะครับ นะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีมีพร้อมละ มีพร้อมใช้แล้วอืม แล้วทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าไอเทมอัพเวลเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือไอเทมอัพเวลเนี่ยมันจะได้จาก พวก gift bonus อ่า ซึ่งมันก็จะมีขายประปรายนะครับใน ในตลาดนะครับช่วงไหนที่แบบ ตัว gift bonus มาเป็น พวกไอเทมอัพเวลอะไรเนี่ยเพิ่มเข้ามาปุ๊บเนี่ยราคามันจะ มันจะมีมาขายในตลาดนะครับแต่บางช่วงเนี่ยมันไม่มีก็ หายไปเหมือนกันครับ โดยช่วงเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเม็ดละพันสอง แต่ปัจจุบันเนี่ย อ่าเซิร์ฟฮอนบันเนี่ยมันจะเหลือประมาณเก้าร้อย นะครับ อืมราคาก็ลดลงมา แต่ กลุ่มที่ควรจะใช้อันนี้เนี่ย ก็ ประมาณเลเวลร้อยสี่แปด ร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่แปดร้อยสี่เก้า เนี่ยคือช่วงเนี่ยจะเป็น เป็นช่วงที่น่าใช้ที่สุดเพราะมันใช้ได้แค่ร้อยห้าสิบ นะครับพอหลังร้อยห้าสิบไปแล้วเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น จุดที่คุ้มที่สุดก็คือเลเวลร้อยสี่สิบเก้า รองลงมาก็คือเลเวลร้อยสี่สิบแปด อ่าแต่บางคนก็อาจจะกดตั้งแต่ร้อยสี่สิบเจ็ดก็ได้เหมือนกัน อ่าถ้าคุณมีทุนทรัพย์เราสามารถกดได้นะครับ การกดเนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยเลเวลเราจะอัพเป็นหนึ่งเวลเลย อ่า เหมือนยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยตอนเนี้ย ผม หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม พอผมกดอัพปุ๊บมันจะขึ้นไปร้อยห้าสิบเลยอ่าก็คือหนึ่งเวลนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใช้กันวิธีใช้ก็ไม่มีอะไรมากเราสามารถ คลิกขวานะครับเพื่อกดใช้ได้เลย ปุ๊บ อ่า เนื่องจากจะได้รับความสำคัญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ทำให้เลเวลเพิ่มขึ้นเป็นเลเวลถัดไป ต้องการใช้งานหรือไม่ ก็กดเลยนะครับ ปึ้ม อ่าเห็นไหม ร้อยห้าสิบ หกเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็คือมันอัพขึ้นมาเลยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง อ่ารู้สึกมันจะใช้ได้แค่แค่ร้อยห้าสิบนี่แหละ พอหลังจากนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ผมเลือกที่จะกดใช้เนื่องจากว่า ผมซื้อของร้อยห้าสิบมาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่กรณีของคนที่ เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแต่ยังหาของหนึ่งร้อยห้าสิบมา ไม่ทันอ่ะยังมีของหนึ่งร้อยห้าสิบมาไม่พร้อมใช้ ผมก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องกดก็ได้นะครับ เพราะว่า ร้อยสี่ร้อยสี่เก้ามาร้อยห้าสิบเนี่ย มันใช้เวลาเวลประมาณ ประมาณสามอาทิตย์ อ่าซึ่งมันก็ก็ไม่ได้นานมากก็ประมาณสามอาทิตย์ อ่าแต่ถ้าคุณกดเนี่ย คุณก็ต้องซื้อ มากดเลยนะครับ ซึ่งคุณก็จะเสียไปเลย อ่าประมาณเก้าร้อยบาท อืม นั่นแหละ ก็คือกลุ่มคนที่จะใช้จริงๆก็คือ เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าและ หาซื้อของหนึ่งร้อยห้าสิบ มาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อ่าอย่างเงี้ยสมควรที่จะกด นะครับ แต่ถ้ายังไม่มีของก็ยังไม่แนะนำให้กดนะ ก็ประมาณนั้น โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ